มิห์รอบและมิมบัรของมัสยิดจักรพงษ์ทำจากไม้สักแกะสลักเป็นอายะ ลักษณะเป็นเสาสี่เสามีบันได มิห์รอบทำหน้าที่สำหรับระบุทิศทางกิบละห์ โดยทั่วไปอาจมีลักษณะเป็นซุ้มโค้งเว้าในผนัง หรือเป็นเพียงผนังต่างระนาบ ประดับลวดลายที่ไม่มากนัก และจะไม่มีช่องเปิด เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนสมาธิของผู้ละหมาด มิมบัรเป็นที่สำหรับให้อิหม่ามหรือคอเต็บขึ้นกล่าวคุตบะห์แสดงธรรม แจ้งข่าวหรือปราศรัย ในโอกาสที่มีการละหมาดร่วมกันในวันศุกร์ เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงรูปแบบความสัมพันธ์ทางจิตใจ ระหว่างมุสลิมและผู้นำ มิมบัรมักจะวางทางด้านขวาของมิห์รอบ เพื่อให้อิหม่ามหรือคอเต็บลงมาละหมาดร่วมกับทุกคนในระดับที่เท่าเทียมกัน หลังจากการกล่าวคุตบะห์แล้ว